แทนที่นายจะเล่าเรื่องต่อ แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะไม่เล่า ฉันเหนื่อยแล้วนะโอ้ ฉันเหนื่อยแล้วล่ะ อีกอย่างฉันไม่มีธุระด้วย ค่อยกลับมาเล่าวันหลังก็แล้วกัน ฮะ อะไรนะ วันหลังเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ได้ไงเนี่ย ตัดจบบทได้ไงอุตส่าห์ตั้งใจฟังแล้วเนี่ย น่า ฉันมีธุระจริง ลาก่อน ประตูได้ถูกเปิด และปิดลง ผมที่อยู่ในห้องนั้น ได้แต่คิดอยู่ในใจว่า แล้วทำอะไรต่อดีวะเนี่ย ทำได้เพียงอย่างเดียวก็คือ นั่งดูความทรงจำ เกี่ยวกับเรื่องภาษาที่เขาต้องสอน เพราะงั้นซะผมก็ต้องเอาชีวิตรอดอยู่ดี ก็ได้ก็ได้ ในโลกของความเป็นจริงผ่านไปแล้วสามวัน ในโลกของความฝันก็เช่นกันแต่ที่นั่นนั้นไม่มีเวลา ผมก็ยังนั่งอ่านหนังสืออยู่ เฮ้ยทำไมภาษานี้มันยากจังวะ ถ้ามีซีอยู่แล้วก็ฉันคงอ่านได้ง่ายกว่านี้ หลังจากนั้นก็มีคนเปิดประตูเข้ามา เอส เออ นี่เจโน หาอะไรกินกันหน่อยไหม ถ้านายหมายถึงเนื้อฉันนะนะ ฉันเรียกว่าไม่หาอะไรกินเลยจะดีกว่า เอาเถอะนะ มันนี่สิตามมา หาตามมาตะมงตามมาบ้าอะไรกันนะ ไอ้ฉันตามมาเนี่ยนะ โอเคไปก็ไปวะ เฮ้ย เมื่อผมเดินไปถึง นี่ก็คือ ร้านข้างทางชัดๆนี่มันร้านอาหารข้างทางชัดๆมานั่งโต๊ะนี้นะเดี๋ยวฉันมา อ๋อ จะบอกนั้นนี่นายเป็นคนเปิดร้านอาหารเองเนี่ย แน่นอน ฉันเองนะสิแล้วใช้เนื้อไหนล่ะนายก็น่าจะเดาได้ อ๋อ ไม่อยากจะเชื่อ ตอนที่ผมนั่งนั่งรอไปนั้นก็มีคนเดินมาหา อ้าว นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย คนนั้นก็คือโรสนั่นเอง เย็นเย็นหน้ากากดอกกุหลาบ อ๋อซีพาฉันมาน่ะ ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกก็เลย มาตามๆที่เขาบอกกันแหละ เฮ้ย อีกอย่างหนึ่งถามหน่อยเถอะจะมีอะไรที่ฉันกินได้บ้างถามหน่อย ฉันก็ไม่รู้นะแต่ว่าฉันกินได้ทุกอย่างแหละ โอ้โหเธอคือเธอกินได้ทุกอย่างไงแต่ว่าฉันเนี่ยฉันฉันกินได้อะไรได้บ้างฮะ อยากจะถามถามถาม เออ เออเถอะ อะไรมาเสิร์ฟกันมา อันนี้ อะไรนั่นนะ น้ำเลือด ก็พอก็กินไม่ได้ไม่เชื่อบ้างหรือไง ฉันก็บอกว่านายเนี่ยเป็นคนที่เลือกกินจริงๆเลย เลือกกินอย่างนั้นเหรอ นายก็รู้นี่ว่าที่นี่มีอะไร เออจะอธิบายนะที่นี่มีแต่ความมืด แสงเชิงเทียนนี่ก็ถือว่าสว่างสุดละ มืดจริงๆ ถ้าคนที่อยู่ไม่ใช่ผมหรอกคงจะบ้าตายกันไปแล้ว เอาเถอะ ผมก็รอที่นั่งโต๊ะอาหารถึงโรสจะวางแก้วเลือดไว้ก็เถอะแต่ผมก็ไม่คิดที่จะดื่มหรอก มันกินไม่ได้เฟ้ย หลังจากนั้นซีก็เดินผ่านมา อ่า โทษทีนะที่ต้องให้รอนะพอดีช่วงนี้งานยุ่งๆนะ นายคงไม่ได้พาฉันมาช่วยงานหรอกใช่ไหม เปล่า ก็ก็ดีแล้วล่ะ เขามองหน้าผมแป๊บหนึ่งแล้วก็หยิบจานชิ้นเนื้อขึ้นมา เป็นเนื้อแบบชิ้นที่สวยงามมาก ระหว่างที่กินไป เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าได้ว่าเนื้อส่วนไหนมันเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดล่ะ ถ้าเป็นฉันแล้วก็ เขาพูดนะถ้าเป็นฉันแล้วก็ น่าจะเป็นสะโพกเพราะตรงนั้นจะมีกล้ามเนื้อที่เยอะมาก เวลาเคี้ยวนะมันจะเหนียวๆเลยแหละ กรุบมากกรุบจริงๆหลังจากนั้นรถก็เลยเข้ามาแจมด้วยพร้อมกับแก้วเลือดและก็เนื้อสเต็กอีกจานหนึ่ง ถ้าเป็นฉันน่ะนะ ฉันว่า อ่าตรงหน้าอก ฉันชอบน่ะมันจะมีไขมันพอดิบพอดีเลยล่ะ อ่าสองคนกำลังให้ความคิดเห็นอยู่ผมก็เลยพูดกันไป พวกนายทั้งสองคนเนี่ย แย่จริงนะ ไม่รู้สึกแล้วว่าเอ็นเนื้อที่มันอร่อยนะ มันอยู่ที่ต้นขาด้านด้านซ้ายต่างหากล่ะ ดูสิ มีไขมันกำลังดี เนื้อที่นุ่ม กำลังพอดีคำ ไม่เหนียวเกินไป ไม่ ไม่นุ่มเกินไปพอดีพอดี มีไขมันเล็กน้อย แค่ฉันพูดกันน้ำลายไหลแล้ว หลังจากนั้นรถกับสีก็มองมาผมพร้อมกัน อ๋อเหรอ เขาคว้ามีดมาปักที่อกผม แล้วผมก็ สลบไปจะพูดสลบก็คงไม่ได้ก็คิดก็คิดว่าตายแล้วเกิดอยู่ข้างๆนั่นแหละอีกแล้ว นี่พวกแกจะเอาฉันทำอาหารนี้แล้วเหรอวะ อ่า ซีเป็นคนแบกร่างร่างศพผมไปแล้วก็เอาไปแล่ทำอาหารฉันอยากจะรู้เหมือนกันนะว่าว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า เฮ้ย นิสัยพวกแกยังคงแย่เหมือนเดิมเลยฮะ ผมได้เกิดอยู่ข้างๆนั่งที่เก้าอี้เดิมเหมือนเดิม ไม่ทันไม่ทันใดนั้นก็มีคนหน้าตาแปลกๆเดินเข้ามา นั่งข้างๆผมแล้วก็ถามว่า นี่เจ้าหนู แล้วชอบอาหารมื้อไหนมากที่สุดอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นฉันน่ะนะ ที่นี่ไส้อร่อยมากเลยแหละ และเป็นโดยเฉพาะไส้ย่างอะนะ อร่อยจริงๆ ซีเดินมาหาลูกค้านั้นด้วยความเคารพ ขออภัยนะครับคุณลูกค้า แต่ตอนนี้เป็นโต๊ะ วี ไอ พี พิเศษสำหรับแขก เฉพาะบางท่านเท่านั้น ขอให้คุณลูกค้ากลับไปนั่งที่นะครับ จ้าจ้า งั้นฉันไปแล้วนะหนุ่มน้อย ฉันหวังว่าฉันกับนายจะได้เจอกันอีกนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ผมไม่อยากเจอเขาหรอกนะ แค่รู้จักแค่แค่ซีกับโรสก็จะบ้าตายแล้ว ต้องให้ไปรู้จักใครเพิ่มอีกล่ะ เอาเถอะ หลังจากทั้งคู่ได้แล่เนื้อ ส่วนต้นขาทั้งซ้ายขวา แล้วก็ลองเอามาเคี่ยวทำเนื้อสตูดู พวกเขาก็เลยลองลิ้มรสดู อร่อยแฮะ ผมก็แค่จะถามพวกเขาด้วยความแปลกประหลาด แล้วที่ผ่านมานี่พวกแกตัดทิ้งโดยที่ไม่กินกันเลยเหรอ ฮะ เปล่าสักหน่อยนี่ ปกติแล้วพวกเราจะกินแค่เฉพาะส่วนกล้ามเนื้อตั้งแต่แขนกับ พวกสะโพกหน้าอกเนี่ย ส่วนขาข้างขาข้างล่างนั้นไม่ค่อยนิยมเอาไปทำอาหารกัน ไม่ใช่ว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่ดีอย่างนั้นเหรอ เปล่าเลยมันเหนียวไปนะ อ๋อ มันเหนียวและแข็งเกินไป มันกินไม่อร่อยหรอกนะ อ๋อล่ะ อ้ายผมเลยทักท้วงสิ แล้วไหนล่ะไอ้นิทานที่ว่าจะเล่าให้ฉันฟังเนี่ย ฉันอยากจะฟังต่อแล้วนะ เราก็เลยขัดขึ้นมาว่า อ๋อ ถ้านายหมายถึงไอ้ป่าปีศาจนั่นน่ะเหรอ ใช่ต้นไม้ลาคินูใช่ไหมล่ะ หลังจากโรสพูดอย่างนั้นขึ้น ซีก็ มองไปที่โรสแล้วก็บอกว่า ก็ถ้าเธอรู้อย่างนั้น แล้วทำไมเธอไม่เล่าแทนฉันล่ะ แหมแหมแหมนายนี่ ฉันนี่ใส่ไหนไม่ได้เลยนะ แต่อย่างนึงนะฉันน่ะ ไม่ใช่เป็นคนที่ชอบเล่าซะด้วยสิ ฉันชอบฟังมากกว่านะ แล้วนายก็เชิญเล่าต่อเลย ก่อนที่ซีจะมองกลับมาที่ผม ก็นะ ครั้งก่อนฉันเล่าถึงตรงไหนแล้วนะ เอ่อ น่าจะถึงเรื่องการ น่าจะอายุของคุณหนูคนนั้นแล้วล่ะ โรสแปลกใจว่าทำไม ซีถึงเริ่มเล่าจากของคุณหนู จริงๆโรสบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากเด็กผู้หญิงเลย ไม่ใช่เลย มันคือมุมมองของหลายๆคนรวมกันเป็นป่า อาจจะงงกันสิมันคืออะไร ผมก็ไม่เข้าใจในตอนนั้น แต่ตอนนี้ณปัจจุบันเป็นคนที่เข้าใจแล้ว อะไรเนี่ย เป็นป่า โรสพูดว่า ไอ้เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ค่อย อ่า ถ้าให้พูดจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะ เธอแค่เป็นผู้เคราะห์ร้ายน่ะ ยังไงซะไอ้เรื่องจริงๆมันก็คือ เจ้าชายที่หายสาบสูญไปต่างหากล่ะ จริงๆแล้วซีควรจะเล่าให้นายฟังตั้งแต่เจ้าชายที่หายสาบสูญไปนะ จริงไหม ซีบอก อ่า ก็น่าจะใช่แหละนะ แต่ว่าวันเนี้ย เราคงจะได้อีกยาวๆกันเลยล่ะ